ังหวัดเชียงรายเป็นจังหวัดที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทยและมีอนุสาวรีย์ที่คนเชียงรายกราบไหว้กันมานานคืออนุสาวรีย์พ่อขุนเิงรายมหาราชและเชียงรายยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเช่นวัดล่องขุนดอยตุงภูชีฟ้าเชียงแสนแม่สายน้ำตกขุกนกรแต่ก็มีสถานที่ที่หนึ่งอยากจะแนะนำคือบ้านดำ สวัสดีค่ะวันนี้ดิฉันจะมาแนะนาสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะคะที่ใกล้มหาวิทยายลัยราชพัชเชียงรายนะคะคือบ้านดํานางแรค่ะบ้านดํานางแรนะคะอยู่ที่หมู่ที่13ตาบลนางแอรอําเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะห่างจากมหาวิทยายลัยราชภัชเชียงราย500เมตรนะคะบ้านดํานางแรเป็นบ้านของอาจารย์ทวันดดชนียยังไม่เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแต่นักท่องเที่ยวก็สามารถมาเยี่ยมชมบ้านของท่านได้นะคะ ำนางแรเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่น่าสนใจมากในจังหวัดเชียงรายเพราะเป็นสถานที่ที่เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามบ้านดำตั้งอยู่บ้านเลขที่414หมู่13ตำบลนางแระอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายจากมหาวิทยาล,ายลัยราชภัฏเชียงรายไปประมาณ2กิโลเมตรสำหรับการเดินทางไปบ้านดำขับรถจากมหาวิทยาล,ายลัยราชภัฏ ตรงไปเลยบริษัทแบบซี่ไปประมาณ200เมตรเจอป้ายบ้านแม่ภูคาหมู่ที่13ตําบลน,นางแลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายซอยหนึ่งขับรถเข้าซอยตรงไปเรื่อยๆขับไปจนเจอป้ายบอกทางไปบ้านดรทวันดัชนีแล้วเลี้ยวซ้ายแล้วก็ขับตรงไปจนเจอบ้านดำ ตอนนี้จะพา่านผู้ชมมาเยี่ยมชมภายในพระวิหารนะคะเชิญชมท่านเลยค่ะ ดัชนีปัจจุบันอายุ62ปีเกิดเมื่อวันที่27กันยายนพุทธศักราช2482ที่จังหวัดเชียงรายเป็นบุตรของนายสีและนางบัวคำดัชนีเป็นบุตคลสุดท้องในจำนวนพี่น้องส4คนมีบุตรชายหนึ่งคนบ้านอาจารย์ถวันดัชนีเป็นบ้านส่วนบุคคลตัวบ้านจะมีทั้งหมด32หลังในพื้นที่39ไร่ เป็นเอกลักษณ์ของท่านคิดเองออกแบบเองบ้านอาจารย์ถวันสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช2518ปัจจุบันยังไม่ได้เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวถือเป็นบ้านส่วนบุคคลอยู่อาจารย์ถวันเปิดให้ผู้ที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชมโดยไม่คิดค่าเข้าชม ผลงานและชื่อเสียงของอาจารย์ทวันดัชนีได้รับการกล่าวขานอย่างกว้างขวางเห็นได้จากสื่อสารสิ่งพิมพ์ภาษาต่างประเทศที่เผยแพร่ไปทั่วโลกมากมายและนี่ก็คือผลงานส่วนหนึ่งของอาจารย์ทวันดัชนี วัติการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะนับแต่เรียนสำเร็จชั้นมันธยมที่จังหวัดเชียงรายอาจารย์ถวันได้เข้าเรียนศึกษาที่โรงเรียนพอช่างด้วยทุนการศึกษาของจังหวัดเชียงรายและเป็นนักเรียนพอช่างดีเด่นด้วยฝีมือการวาดรูปเหมือนจริงที่แม่นยำฉับไวภาพวัดเบนจมาบอพิษได้รับเลือกให้แสดงในหอศิลป์แห่งชาตินครโตเกียวประเทศญี่ปุน่นและแสดงในนิทรรศการศิลปะ ร่วมสมัยแห่งชาติประเทศไทยค่ะก็จะพาท่านผู้ชมนะคะเยี่ยมชมโดมที่อาจารย์ทวันดัชนีนะคะได้สะสมของไว้ในที่ในโดมนะคะเชิญเที่ยวด้านในเลยค่ะ ไปเยี่ยมชมโดมต่อไปกันเลยนะคะเมื่อจบจากโรงเรียนพอช่างในปีพุทธศักราช2500อาจารย์ถวันได้เดินตามแนวของดำรงวงอุปราช จิตกรรุ่นพี่นักเรียนทุนจากลำปางซึ่งเป็นผู้จุดป,ประกายให้เขาสอบเข้าเรียนที่คณะจิตกรรมปรติมากรรมมหาวิทยาลัยศิลปกรภายใต้การอำนวยการสอนของศาสตราจารย์ศิลป์พีรศีและสถาบันแห่งนี้ได้หล่อหลอมให้อาจารย์ถวันพัฒนางานจากภาพวาดเหมือนจริงไปเป็นภาพวาดที่ให้ความรู้สึกประทับใจแบบไทยแล้วยังเป็นจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ระหว่าง อาจารย์ถวันดัชนีกับพลตารวจตีหม่อมหลวงราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชซึ่งเป็นแบบอย่างการใช้ชีวิตและวิธีคิดที่มีอิทธิพลต่อการดําเนินชีวิตของเขาเป็นอย่างยิ่งอาจารย์ถวันดัชนีจัดเป็นบัณฑิตคนหนึ่งในจํานวนไม่กี่คนของมหาวิทยายลัยศิลปากรในขนาดนั้นที่สามารถเรียนต่อในระดับปริญญาตรีได้ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่า ถ้าไม่มีความรู้ความสามารถโดดเด่นแท้จริงแล้วจะได้เพียงอนุปริญญาและหลังจากสําเร็จการศึกษาจากมหาวิทยายลัยศิลปาก,กรแล้วด้วยการสนับสนุนของศาสตราจารย์ศิลป์พีรสศีคณะบดีในเวลานั้นอาจารย์ทวันได้รับทุนจากกระทรวงวิทยาศาสตร์วัฒนธรรมและการศึกษาของรัฐบาลเนเธอร์แลนด์ไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก เป็นเวลา5ปี ie, ที่ราชวิทยาลัยศิลปะแห่งชาติในประเทศเนเธอร์แลนด์ภาพลักษณ์ของอาจารย์ทวันดัชนี ภาพลักษณ์ของอาจาร,รย์ทวันดัชนีที่ปรากฏต่อสาธารณชนคือชายร่างสูงใหญ่ค่อนข้างเจ้าเนื้อแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองเหนือสีครามเข้มมีเขี้ยวเล็บกระดูกสัตว์ป่าเป็นเครื่องประดับนับตั้งแต่อายุ55ปีไม่เคยใส่เครื่องประดับกายชนิดใดเลยรูปลักษณ์ที่ปรากฏแก่คนทั่วไปเช่นนี้เป็นจุดยืนยันอันเด่นชัด ของอาจารย์ถวันเดชนีที่ไม่ยอมรับแฟชั่นหรือกระแสวัฒนธรรมทางวัตถุใดๆชีวิตส่วนตัวเป็นคนสมถะกินน้อยนอนน้อยทำงานมากมีงานวาดรูปเป็นกิจนิสัยตลอดชีวิตไม่เคยข้องแวะกับอบายามุกหรือสิ่งเสร็จติดใดๆเป็นคนตรงไปตรงมามองโลกนี้แง่ดีมีอารมณ์ขันอาจารย์ถวันศึกษาหลักธรรมในพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง ปฏิบัติตามหลักมัชิมาปฏิปทาไม่ตึงหรือหย่อนจนเกินไปปฏิบัติสมาธิด้วยการทำงานวาดรูปจึงสามารถนำปรชำัชญาธรรมในพุทธศาสนามาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างงานศิลปะจนได้ชื่อว่าเป็นสื่อกลางเชื่อมโลกตะวันออกแล้วตะวันตกเข้าหากันในยุคป,ปัจจุบัน การทำประโยชน์เพื่อสังคมอาจารย์ถวันดัชนีมีพวกทรัพย์อันเกิดจากการวาดรูปค่อนข้างมากในความรู้สึกของคนทั่วไปแต่สำหรับอาจารย์ทวันแล้วเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญสูงสุดเงินไม่ได้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆมากนักเขายังคงเป็นอาจารย์ทวันดัชนีผู้มีชีวิตเรียบง่ายนอบน้อมถ่อมตนยังคงกินน้อยนอนน้อย ทำงานวาดรูปมากสม่ำเสมออยู่เช่นเดิมอาจารย์ถวันพันเงินส่วนใหญ่ไปทําประโยชน์แก่วงการศิลปะทั้งการศึกษาและการสร้างสรรค์เขายังหวังอยู่ว่าวันหนึ่งสังคมไทยจะให้ความสัมพันธ์แก่ศิลปะและการสร้างสุนทรียรสให้แก่ผู้ตนเขาทุ่มเทเวลาส่วนมากฟูมงฟักศิลปะสถานที่ชาวบ้านเรียกว่าบ้านดำนางแลที่จังหวัดเชียงรายบ้านเกิด ให้กลายเป็นสถานที่ทางการศึกษาศิลปะวัฒนธรรมของชาติด้วยการจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะพื้นบ้านในเนื้อที่กว่า100ร้อยไร่ประกอบด้วยอาคารแบบสถาปัตยกรรมท้องถิน่นภาคเหนือกว่า25หลังและอาคารสถาปัตยกรรมท้องถิ่นประยุกต์หลายหลังสำหรับจัดแสดงศิลปะพื้นบ้านซึ่งเป็นผลงานสร้างสารรค์ของช่างท้องถิน่นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มรดกวัฒนธรรมท้องถิ่นเหล่านี้อาจารย์ทวันดัชนีใช้เวลารวบรวมความตั้งใจมาเป็นเวลานานกว่า25ปีตลอดระยะ25ปีที่ผ่านมาอาจารย์ทวันดัชนีอยู่เบื้องหลังการรวมตัวของช่างผู้รังสรรค์ศิลปะทั้งช่างในท้องถิ่นและภาคอื่นๆของประเทศไทยเพื่อเคลื่อนไหวจัดกิจกรรมทางศิลปะอย่างเป็นรูป,ปรธรรม มีผลงานศิลปะหลากหลายออกสู่สายตาสาธารณชนซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากและยังได้บริจาคเงิน12ล้านบาทจัดตั้งมูลนิธิทวันดัชนีตั้งแต่ปีพุทธศักราช2539ด้วยการใช้ดอกผลจากกองทุนนี้สนับสนุนการศึกษาของสถาบันที่ทวันเคยเกี่ยวข้องได้แก่โรงเรียนเชียงรายวิทยาคม โรงเรียนสามัคคีวิทยาคมจังหวัดเชียงรายวิทยาเขตพอช่างและมหาวิทยาลัยศิลปกรให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษาที่เรียนดีแต่ขาดทุนทรัพย์สถาบันละสิบทุนตลาดมาจนถึงปัจจุบันทุนสนับสนุนสอนศิลปะไทยโดยดรกมลทัศนายชลีศิลปะแห่งชาติทุนวิจัยแก่มูลนิธิมอมรวงมานิชชุมสายณอยุทยา ทุนมูลนิธิบ้านอาจารย์พลตีหม่อมหลวงราชวงศ์ครุตริ์ปราโมดมูลนิธิพลเอกเปรมติสุรานนท์องคมูลนตรีรัรัฐบุรุษมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงสำนักง,งานศิลปวัฒนธรรมสถาบันราชพัชเชียงรายบุรณปฏิสังขรณวังพญาไทยกรุงเทพ สถานที่แห่งนี้ถือเป็นแหล่งการเรียนรู้อย่างหนึ่งซึ่งทุกคนสามารถเยี่ยมชมสถาปัตยกรรมและสิ่งแวดล้อมที่สวยงามและล่มลื่นได้ถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยวที่เชียงรายก็อย่าลืมแวะไปบ้านดำของอาจารย์ถวันเดชนีที่ตำบลนางแลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย และนี่ก็เป็นสถานที่ที่ท่านสามารถเยี่ยมชมได้คือบ้านดำนะคะที่ใกล้กับมหาวิทยาลัยราชพัฏเชียงรายค่ะ